ละครอะไรของมึงวะ ฮะ เด็กแม่งทำตามทั้งประเทศแล้ว ไอ้วิทิตวิดีโอ ไอ้บริษัททำละครมอมเมาเยาวชน
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คริสNERDหนัง ในวันนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์ไทยเรื่อง คุณชายน์ ภาพยนตร์ไทยเรื่องคุณชายน์กำกับโดยชัชวาลวิศวะบำรุงชัย แสดงนำโดยอิชนากร พึ่งเกียรติรัศมี รับบทเป็นชูด อาทิตยา ตรีบุดารักษ์หรือ Mind for Eve รับบทเป็นน้ำ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับชูดไอ้หนุ่มปากดีที่ไม่ชอบละครทีวีที่มีเนื้อหาเกินจริง แต่กลับต้องมารับหน้าที่เป็นผู้กำกับละครให้กับเฮียวิทย์เจ้าของบริษัทผลิตละครที่ชูดไม่ชอบ ชูดได้รับความช่วยเหลือจากน้ำแฟนสาวที่รักการดูละคร การทำงานในครั้งนี้จะทำให้ชูดได้เรียนรู้ว่าชีวิตจริงอาจเกินกว่าละครที่เขาเคยดูถูก ต่อไปนี้จะเป็นความรู้สึกของคริสNERDหนังหลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องคุณชาย ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้มีความรู้สึกเหมือนกับชีวิตจริง คำพูด การกระทำ และการตอบสนองของตัวละคร ทำให้คนอย่างผมรู้สึกเชื่อ และอินไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในเรื่อง
อย่าบอกนะว่า แถมยังถูกรังแกจากนางร้ายขี้วีน
อีนางชั้นต่ำอ๋ออีนางชั้นจี
ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้ perfect ส่วนตัวของผมคิดว่าปัญหาของหนังเรื่องนี้คือลักษณะนิสัยของตัวละครไอชูดด้วยความที่ตัวละครนี้เป็นคนปากดีพูดจาหยาบคาย
เชี่ย
อ่าชนฮะชน
เมื่อไหร่อะพระเอกเรื่องนี้มันจะคิดได้สักทีวะ
และเมื่อเหตุการณ์ในหนังไปถึงจุดที่จะเป็นอารมณ์ที่พีคที่สุดของเนื้อเรื่อง หรือทำให้คนดูนั้นรู้สึกอินมากที่สุดกระทบหัวใจของคนดูมากที่สุด ลักษณะนิสัยของตัวละครไอชูดทำให้การแสดงออกของตัวละครนี้เป็นที่ขัดอารมณ์ของคนดู เป็นตัวที่ดึงทำให้อารมณ์ของคนดูนั้นไม่สามารถไปถึงจุดสูงสุดได้แต่ปัญหาที่ชัดเจนที่สุดของหนังเรื่องนี้คือการที่หนังไม่ยอมคลายปมภายในเรื่องทั้งหมดยังมีบางส่วนที่ยังทำให้คนดูรู้สึกสงสัยถึงที่ไปที่มาและจุดสิ้นสุดของสิ่งนั้นจริงๆแล้วเป็นอย่างไร แม้ว่าผมจะมีปัญหาในส่วนนี้แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังมีอีกหลายส่วนที่เป็นส่วนดีมากๆไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างน่าติดตามและไม่น่าเบื่อการดำเนินเรื่องน่าสนใจบรรยากาศของเรื่องทำให้เรามีความสุขขณะที่ดู และส่วนที่ผมประทับใจมากที่สุดนั่นคือส่วนของเพลงประกอบความรู้สึกในตอนที่ไปดูในโรงภาพยนตร์นั้นเหมือนผมหลุดเข้าไปอยู่ในความฝัน เสียงเพลง ดนตรีประกอบ เป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดในภาพยนตร์เรื่องนี้ ถ้าคุณเคยดูละครไทย เป็นแฟนละครไทย ชอบดูภาพยนตร์ไทย ภาพยนตร์คุณชาย จะทำให้คุณ หลงรักสิ่งเหล่านี้มากขึ้น เสียดสี ผ่อนคลาย ชื่นใจ ทั้งหมดนี้ คือความรู้สึกหลังชม คุณชาย หากคุณชอบรีวิวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ และอย่าลืมติดตามเพจ Facebook TikTok และ Lemon แปด เพื่ออัปเดตข่าวสาร และคอนเทนต์การรีวิวสนุกๆเพิ่มเติมจากคริสNERDหนัง แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ